ได้ปลากระทิงตัวใหญ่อีกแล้วครับ เอา
วันนั้นเร็วกว่า
หมายลงหมายใหม่นะครับตอนนี้ อืม นี่นี่ดูพวกเจ้านี่นะ มันจะเก่งมาก ถึงฝั่งมานะพวกมัน จุ๊บจุ๊บนั่นนั่น นี่ครับไอ้ลัมโบ้นะจากฝูงโดดทีหลัง นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเสียงหมาเห่าบนเขานะในหุบ ซึ่งไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าลมมันพัดนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังลุ้นกันอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้หลายตำน้ำนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มีเสียงหมาเห่านะครับ เราไม่รู้ว่า เห่าอะไรนะแต่ตอนนี้ไม่ได้ยินละ ตกเบ็ดต่อนะตกเบ็ดในเรือ ตอนนี้ มีสัญญาณเสียงหมาเห่านะครับ กินแล้วเจ๊ ตอนนี้พี่ชาบอกว่าเสียง หมาร้องข้างบนเขานะครับ เฮ้ย เฮ้ย อืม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  โอ้
Nói chuyện chú anh yang cái chị chú
ย่ำละ
cái chị chú 那我干过来去。
อืม
อยู่กลัวอะไรเนี่ยใคร
ที่ว่า นี่ปลาอะไรไม่รู้ ไม่ใช่ปลากดนะครับ ทุกคน พี่ชาตกปลาแล้ว
นี่พี่ว่า
อ๋อ ดิ้นแรงด้วยนะครับ
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาฉลาดนะเหมือนที่ผมตกได้เลย
ฮะ
ปลาฉลาด
ปลาแล้วนะ
ปลาฉลาด
แล้วฉลาด
อืม
ตัวใหญ่นะ
อืม
มันไม่ใหญ่แล้วมันเป็นแปลงยังไงนะประเทศนี้
มันแบนไม่ได้ใหญ่ ผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราขึ้นเรือกันหมดแล้วนะทั้งน้องหมาหน้าละหน้าไอ้นักล่าด้วยนะครับผม นะเพราะว่าเจอกวางนะครับผมแต่ว่าหาไม่เจอนะครับ
ไม่ได้แต่
มันน่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืน นะ ก็เลยตอนนี้จะไปจุดใหม่นะครับผม ก็มาดูจุดหมายปลายทางเราจะเป็นยังไงนะจุดใหม่ไปเลยลุย
แล้วก็บ้าบ้าได้แค่มีกู้บัว
เราอัน
โดนลืมพลืมมาจะชา เอาเนอะเพลบวัดเลย นานนานนานมาแล้วครับโอ้โอ้
เออมาเลือกอ่ะ มันก็เลยจะละพอจะมอ ไปในภูแปะ ปุ่นแล้วบาคอเนี่ยกันหน้าเรา เอาไปวันนั้นเร็วกว่าละ นี่โอ้เลิกเลิกบาคอเลยแล้วปรากฏโดนเลิกที่ความ
ตาอูเพเออไปเลยอ่ะ โอ้เอาไว้เดียวกูเนี่ยเด้ ถ้าเกิดไปกู้คน ถ้าบอกว่าหมดเลยที่เพ่เลย ถ้าเกิดรู้ในเก็บโคไปนี่ยาเก็บโคนะครับ
เฮ้ยโคไปเจอมาไทยตรงนี้กลัวไปนอนแล้วปุ่น
นี่นะครับผม กลุ่มน้องๆนักล่านะครับผม นักแตะรอยนะครับเดินทางไปหมดแล้วครับผม
ใช่ป่ะตัวนี้ไม่ไปอ่ะ
เนี่ย ไปครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาที่เขาเรียกว่ามุมดักนะครับ ช่วยกันล้อมช่วยกันดัก
นี่คือคนเลิกเลย
ครับทุกคนก็แยกย้ายกันไปดักกันนะ ส่วนเราเนี่ยสายตกปลาครับ ล่าสัตว์กับเขาไม่เป็น ตามป้าไปดีกว่า เออ หนูป้าผมมานี่ตกเบ็ด นี่ พี่ชาไม่ไปล่าชาติหรอ เงินพี่ชาตกเบ็ดฝั่งนู้นนะผมนี่จะมาลง ตรงนี้หน่อยนะฮะ ยังไม่ได้ที่เป้าหมายเลยนะปลากระทิงกับเขาสักตัว โหน้ำลึกอยู่นะ ครับผมตอนนี้เนี่ยฝนตก อย่างหนักหน่วง ฟ้ามืดฟ้ามัวเลยนะ ฝนตกไปเดี๋ยวหลบฝนก่อน บ้านนี้มีหลบเพราะบ้านมีหมวกนะ ฝนตกนะฮะ พี่ช้าไม่หลบฝนละเออ หาดทรายนะฮะ โอ้ โอ้
เอ้ยแล้วก็มาแตะ
那个咋嘛拍我？
อีกไหมเอ้ย
哦哦。
那这个哎。
嗯嗯。
โอ้ได้ปลากระทิงตัวใหญ่อีกแล้วครับ
เลย
เอา
เลย อันนี้ให้นี่ที
เอ้ยว้า โอ้ได้ปลากระทิงตัวใหญ่
我们来里面就没挂高，没不不着。
เออ
喂。
เออ ตัวใหญ่เลย ตัวไซส์ใหญ่อะ นี่
ไอ้อ้วนเนี่ย
ตก
这伢我过了去别方才不。
เบ็ด เบ็ดฝรั่งตกไม่ได้ขันไม้ไผ่ตัวเบลบ ป่าเพชรละบ้าละบ้าจะใช่อี ใส่ดิ จ้ะ
อืมอือฮึ
ตัวใหญ่นะไซส์ดีนะปลากระทิงที่นี่เนาะ
那你不
ไซส์ตัว
เอ
สองสามขีดสี่ขีดครึ่งโล
อถ้าก็
ฮะ
เป็นจ่อนี่จะเคยดีเราเว้ย
อืม
โอเคครับวะ
นั่นเคยอยู่เนี่ยที่จะขึ้นว่า 快有那该快的就快不给的。
ได้ตัวหนึ่งแล้วได้ตัวหนึ่งแล้ว
มันแบบกว่าเขาเย่
一都有就过来。那我把你记得弄，赢去不？
ปลากระทิงที่นี่เองตัวใหญ่ทั้งนั้น
นี่ปีนี้ปลากระทิงเนี่ย
อืม
เนี่ยเด้อ ปลานี่ปลาอะไรวะ
ปลาฉลาดไง เออไม่เยอะ
โอ้ตัวใหญ่เว้ยโอ้ปลาโอ้โหปลากระทิงเว้ย
ว้า yes วู้ฮู้ ได้แล้วเว้ย
อืม ปลาเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะว่ะ
ใช่ไม่ใช่ธรรมดาอยู่แล้ว ปลากระทิงตัวใหญ่นะเนี่ย ทีนี้ ครับผมตกปลาได้ตัวหนึ่งนะครับ ก็
อืม
คุณลุงที่
ปลาได้ตัวนี่
พาหมาไปก็ตอนนี้ได้ลงมาแล้วนะครับ จากยอดเขานะครับ
มาแต่ แน่
จากป่องดินนะ
มาแต่ ตกปลาได้ตัวนี่ขี้โม้เก่งเลยขี้โม้ชิบหายแหละ
ก็ตอนนี้กำลังเรียก เรือเนี่ยมารับเรานะครับผม นี้เรือกำลังจะมารับเราก็ไม่ได้ไม่ได้ตกเบ็ดแล้วน่าจะกลับบ้านครับผม เสียดายนะกำลังตกเบ็ดกัดอยู่เลย แล้วเรามาไกล ปลาก็กำลังตกสนุกสนุกเลยนะ
ไปไปไปกระบาด
เราก็ได้ปลาหลายตัวเหมือนกันนะวันนี้ ไม่ใช่วันนี้หรอก
ไปเล่นขี้โม้
เมื่อกี้ที่เรามานี่เองนี่แหละพี่ชาตกได้กี่ตัว
สูงตัว
ศูนย์ พี่ชาตกได้ศูนย์นะฮะแต่ผมตกปลากระทิง ตัวนี้ได้ตัวรอง ตัวใหญ่นี่ก็เบียดผมเหมือนกันแต่ว่าบ้าเขาตกไปก่อนไงผมหลบฝน นี่ก็ได้มื้อหนึ่งแล้วนะเนี่ยปลากระทิงที่นี่ตัวใหญ่มากชาถือดิ
นะ
ดิตัวใหญ่ไม่ใหญ่ชาดูดิชาถือดิ
อืม
เทียบกับพี่ชาได้นะเนี่ยตัวตัวใหญ่ดูดิมันปลาสแง่เลย
สอนหนึ่งได้
อืม
ได้ประมาณสอน
อืม เดี๋ยวรอเรือมารับเดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันเลย
เออได้ที่อยู่กันเนี่ยเรากูนะว่า
นี่ดูนี่นะ
นี่แบบแล้วที่อยู่กันค่ะ นี่ชอบ นี่ชอบ
มารับเราแล้วนะครับตอนนี้ เจ้าสีขามารับเราแล้ว วันนี้เราไม่หมันแต่เราหมันปลานะฮะ นู่น นี่คือละ
เออนี่แกบ้านนี่เอาไว้เลยให้ชอบละ เกเร็วเร็วเร็ว
อันนี้จะจับที่อยู่กันเนี่ยคือว่าเรื่อง กูกันกัน
เดี๋ยว ที่กันไม่มาตลอดเพื่อแบบตัดท่านดำมันแบบอี
อืม
เยอะ เพื่ออี เลยได้ยังไงชอบ ที่เรา แล้วก็ชื่อมัน那个好的，
เขาดีนาเนี่ยแบบเมย์ดูวีดีดา
就都可能来钱了，他就回来。还给来叫不？那个啊靠过嘛？
ฮะ
那个靠嘛？
สิญญาบีนอลิ
那那个罗来录个
อืม
เลยเลยมาปลา
สิญญาบะนอบะบะ
ไอ้ I'm not looking for อุ้ยพวกดูเดนยังจุก
กลับบ้านกันแล้ว ไม่หมัน พวกมึงนี่โหดจริงๆ จะนั่งเรือขึ้นเรือ โหดจริงๆ
这个路过路边边过，我来。
กลับมาถึงยังหมู่บ้านแล้วนะครับผมตอนนี้ เออกลับมาแล้ว ได้ หมดเวลาแล้ว อืม
ไป ลงหนู
อืม
ไปไปไป ไปไป
โอเค
ไปไปมันไม่ได้ที่งานบ้านเนี่ยดูเลย ทีนี้รู้เรื่อง
มาครับผม กลับมานะครับเดี๋ยวเราจะแกงปลากระทิงนะครับผม ใส่พริกแกงนะครับผมพริกแกงตำเอง เราจะแกงปลากระทิงแบบมีน้ำ นะครับผมเราจะซดน้ำแกงหน่อย ลูกมั้
รวดยา
บัดลูกลูกอะไร ยีอันนี้คุรี อันนี้คุรีบื้อ
เพื่อเออ
ขึ้นอะไรนี่ใคร ลุ้นน่ะ
อืม ตอนนี้นะครับสำหรับกับข้าวเราเสร็จแล้วครับผมนี่คือแกง ขาเนื้อกวางนะครับผม นี่เรามีเนื้อกวางนะครับแกง ต้มจืด ขาเนื้อกวางนะครับผมแล้วก็นี่คือแกงโอ้ยปลากระทิงกุโลวะ แล้วก็ไอ้เจ้าจินน้ำมาปะแต่ กุโลวะ
อ่ะนอกคืออ่ะนอกคืออีละ
อืม
อีเป็นเนี่ยดอดคือก่อน
เออเจ้าจินน้ำมาปะตะกอ นี่ครับเป็นกับข้าว บ้านๆ เออ นี่ นี่ปลากระทิงที่กุโลวะเขาว่ากุโลวะ เดี๋ยวเรามากินข้าวนะกับข้าวเสร็จแล้ว มาครับผมกินข้าวกันแล้วนะครับผมนี่ ใช่เรื่องทุก
นี่
ครับผมกินข้าว
อาจารย์แบบเรื่อง
ก็มีอ้อมีนะทุกคนนี่นี่โอ้โหกวางนะครับ ไม่กอด
ดูทั้งหมดนอนแล้วยัง
ดูได้เยอะนี่ไม่บ้าก็บ้าบ้านะจ้า
จะ
ไม่ต้องน้ำมีละ
ขากวาง บอกแค่นี้แหละ
ขากวางด้วย
กูรู้ตัดตัวเนี่ยเตี้ยดอกบอลคือเป็นอะไรเตี้ย
เกิดตาหาวิ่งแล้วตา
อืม ขากวาง อร่อยมาก
เนื้อก็ แค่นั้นก็แพงไหม เอออยู่นี่ใหญ่เบื่อเนี่ยป่ะ
น่าดีเลยหมอ
เบื่อจ้ะฮะ เฮ้ยกระดาษเลยเบื่อจ้ะฮะ มา
เอออาจารย์
ป่าป่ามา อย่า
อาจารย์เนี่ย